สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ V ครับ วันนี้ พวกเรากำลังศึกษาค้นคว้า เรื่องเกี่ยวกับ Minecraft อยู่นะฮะ
ไม่ใช่ลุงล้อต่างหาก
แต่ว่าศึกษาเท่าไหร่ก็ยังค้นหาไม่พบฮะ มันต้องใช้เวลายาวนานมาก
มึงเสือกกูลบไปแล้วมึงมาอะไรอีกเนี่ยไอ้เป็ด
ไม่ว่าจะศึกษาโดยการหาแอปพลิเคชันแปลกๆ หรือว่าดู YouTube ก็ยังไม่รู้ฮะ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมรู้ก็ฝาก ฝากบอกกันมาด้วยนะฮะ โอเคฮะ คือว่าด้านนั้นมันมองไม่ชัด มองด้านนี้จะดีกว่า ถ้าถามว่าทำไมผมถึงไม่ออกตอนต่อไป เหตุผลนั่นก็เพราะว่าเกิดเหตุการณ์ขัดข้องฮะ ไม่สามารถเอาวิดีโอลง YouTube ได้ ผมคิดว่าถ้าเกิดปัญหาแก้ได้เสร็จแล้ว ผมจะถ่ายตอนต่อไปฮะ
กูว่าเล่นธรรมดาดีกว่าไม่เอ้ย
ถ้าเกิดว่ามี คำไม่สุภาพอะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ฮะ สวัสดีครับ
เออ